สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ตอนนี้ปี 2566 แล้วเนอะ เราจะมาอ่านกันในเรื่องของปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้ 2566 คลิปนี้เป็นการ Random นะคะ การ Random ก็จะมีผลประมาณ 1-2 เดือน ใครที่เข้ามาอ่านเข้ามาดูเข้ามาฟังคลิปนี้นับไปอีกประมาณ 1-2 เดือนเป็น Timeless เนาะ มาดูในเรื่องของปาฏิหาริย์กัน หลังจากข้ามปีมาแล้วเนาะ ปีนี้จะสดใส รุ่งเรือง งานดีเงินดี ความรักดีสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ เราอยากจะรู้ว่าต่อจากนี้ตั้งแต่ที่เข้ามาดูคลิปของเรานับไปอีก 1-2 เดือนกำลังจะมีปาฏิหาริย์ในเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณมีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะ มีสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน เงินทองไหลมาเทมาเนาะ มาดูกันปาฏิหาริย์ในเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว เปิดมาใบแรกเป็น The Death The Death The Death เป็นไพ่ประจำราศีพฤศจิกเนาะ ระวังสุขภาพ เจ็บป่วย ระวังอุบัติเหตุ แต่ The Death จริงๆแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่คุณเคยผจญมาทั้งหลายทั้งมวลก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องงาน อุปสรรคเรื่องเงิน อุปสรรคเรื่องความรัก การเจ็บไข้ได้ป่วยต่างๆนานา ต่อจากนี้ทุกอย่างมันจะจบไปแล้ว ให้มันจบไป ให้มันจบไปกับปีเก่าแล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เริ่มต้นแต่สิ่งที่ดีๆ The Death มันหมายถึงจบและเริ่มต้นใหม่นะคะ คือเนี่ยเห็นไหม ถึงเขาจะเป็นเหมือนอะไรที่ตายไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันมีแสงสว่างอยู่ที่กลางหน้าผากเห็นไหม มันมีแสงสว่างที่กำลัง มันเปรียบเสมือนอะไรที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆ เรื่องดีๆกำลังจะเริ่มต้นแล้วนะคะ ในปีนี้เนาะ เริ่มต้นมามกราเดือนนี้ เริ่มต้นใหม่นะคะ ใครที่ตกงานอยู่ขอให้ได้งาน ใครที่มีสุขภาพร่างกายที่เจ็บป่วยขอจากนี้ขอให้แข็งแรง ขอให้เจอหมอที่ดีรักษาหายนะคะ มาดูกันต่อว้าว 4 ถ้วย Four of Cup Four of Cup เหมือนบางคนก็ยังเหนื่อย ยังนอย ยังงอน ยังไม่รู้จะทำอะไร ยังคิดไม่ได้ คิดไม่ออก ยังยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆเนาะ เหมือนแบบมีใครบางคนเนี่ย เขามาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ แต่คุณก็ยังไม่อยากรับ คุณก็ยังอยู่ ยังกังวลยังคิดมากอยู่กับเรื่องเดิมๆเนาะ มาดูกันต่อ ปาฏิหาริย์เรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ปีใหม่แล้วนะคะ อยากให้รับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ มาดูกัน ปาฏิหาริย์ใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ว้าว Page of Pentacles มีใครบางคนกำลังจะเริ่มต้นการวางแผนในเรื่องของการเก็บเงิน การออมเงิน การใช้เงิน เหมือนว่า ก่อนหน้านี้คุณอาจจะใช้เงินเยอะ สุรุ่ยสุร่าย แต่ต่อจากเนี้ยคุณกำลังจะเริ่มวางแผนแล้วเนาะ วางแผนในการใช้เงินให้มันดีขึ้น วางแผนในการเก็บเงินให้มันดีขึ้น หรือมีใครบางคนอาจจะกำลังรอข้อมูลข่าวสารใดๆ อาจจะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนการเงินเนาะ คุณกำลังจะได้รับข้อมูลข่าวสารนั้นเนาะ Three of Pentacles Three of Pentacles หมายถึงคนที่จะมาร่วมหุ้น ร่วมทุน ร่วมในการ ปรึกษาทำงาน งานของคุณจะมีคนเข้ามาช่วย คุณอาจจะกำลังแบบ เขาเรียกว่าอะไร ลงทุนทำงาน ทำ ธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ต่อจากนี้มันจะมีคนเข้ามาช่วย อาจจะเป็นเพื่อนเรา เพื่อนร่วมทุน เพื่อนร่วมหุ้นเนี่ย เขาจะเข้ามา ช่วยให้งานของเรามันกระชับขึ้น หรือถ้ากำลังมีใครที่กำลังยื่นกู้ กับธนาคาร อยากจะลงทุนทำอะไรเนี่ย คุณกำลังจะได้รับอนุมัติเงินกู้นั้นๆนะคะ เนาะ ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกังวลเนี่ย ถ้าคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับการกู้เงิน การใช้เงินเนี่ย คุณกำลังจะได้นะ ว้าว Eight of Swords Eight of Swords คือไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไม่ว่าปัญหาหรืออุปสรรคใดๆที่คุณกำลังคิด กำลังนอย กำลังน้อยใจอยู่เนี่ย Eight of Swords มาบอกว่าคุณกำลังจะมี เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกุญแจที่จะ ไขปัญหาต่างๆได้ คุณจะคิดออกคิดได้ว่า ปัญหาเหล่านี้คุณจะแก้มันยังไง คุณจะดำเนินไปทางไหน ต่อจากเนี้ยเหมือนแบบว่าคุณจะโปร่งโล่งคิดออก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจ ในเรื่องของสุขภาพหรือในเรื่องของความรักเนาะ คุณจะคิดได้ว่าชีวิตของเราจะดำเนินทางวางแผนได้เนาะ ปัญหาทุกๆอย่างมันจะคลี่คลาย มันจะถูกขจัดปัดเป่าไปนะคะ หนึ่งดาบออกมาบอกว่าไม่ว่าอุปสรรค ไม่ว่าปัญหาใดๆ ทุกอย่างมันจะ คลายลงเนาะ มันจะดีขึ้นนะคะ ดูกันต่อ Queen of Wands Queen of Wands เป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ Queen of Wands เป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์พูดเก่งทำงานเก่ง มุ่งมั่น ตั้งใจ ขยัน มีความอดทน แล้วเขาก็กำลังจะประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของงานเนาะ ถ้าใครบางคนที่ไม่ได้ทำบริษัทส่วนตัวอาจจะเป็นเจ้านายตนเอง คุณกำลังจะได้เป็นเจ้าของกิจการเนาะ มีกิจการเล็กๆเป็นของตนเอง ซึ่งสมัยนี้นะ คนก็หันมาทำธุรกิจส่วนตัวกันเยอะนะคะ มาดูกันต่อเนาะ งานของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้เพื่อนร่วมหุ้นร่วมทุนที่ดี คนดีๆกำลังจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะ มาดูกันต่อ The Hermit ในใจจริงลึกๆเหมือนคุณก็ยังอยากปลีกวิเวกเนาะ อยากสันโดษ อยากอยู่คนเดียว อยากคิดอะไรเงียบๆอยู่คนเดียว เหมือนว่าคุณมีเรื่องให้คิดอยู่ในใจ บางที ถ้าเราแบบว่าคิดไม่ออก อยากให้เราลองนั่งสมาธิดูก็ได้ การนั่งสมาธิมันทำให้จิตใจเราโล่งโปร่ง เราอาจจะคิดออกถึงปัญหาที่มันยังค้างค้างอยู่ ที่มันยังแก้ไม่ได้ เราจะคิดออกคิดได้เนาะ The Hermit เป็นลักษณะของนักปราชญ์ผู้ทรงศีล คนที่กำลังจะเข้าไปศึกษาเรียนรู้ในเรื่องใดๆ เหมือนว่าคุณกำลังให้การสนใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอะ เหมือนคุณเป็นคนที่รักการเรียน รักการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ชอบเรียนรู้ ชอบศึกษาหาความรู้เนาะ The Hermit เป็นลักษณะของไพ่ประจำราศีพฤษภนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ ทำอะไรทำจริงเนาะ ที่เราบอกผิด The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกัน ขอโทษนะคะ The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกันเนาะ เหมือนช่วงนี้คุณอยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียว คุณเป็นคนที่มีลักษณะมีโลกส่วนตัวสูง จริงๆแล้ว The Hermit เขาเป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถเนาะ หรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับนักพยากรณ์อ่านไพ่ก็ได้นะคะ The Hermit เนาะ เหมือนมันเป็นช่วงของการเก็บตัวก็ได้นะ เก็บตัวประหยัดมัธยัสถ์สมถะเนี่ย ลักษณะของ The Hermit เขาจะเป็นคนแบบนั้นเนาะ หรือคุณมี ถ้าเป็นในสายมูเนาะ สายมูเขาบอกว่า The Hermit เนี่ย เป็นลักษณะของพ่อแก่ พ่อปู่ พ่อปู่ฤาษีก็ได้เนาะ หรือคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การปกปักรักษาคุ้มครองอยู่เนาะ หรืออีกในนึงนะ ช่วงนี้อาจจะมีคนที่เข้ามาส่อง เข้ามาดู เข้ามาสืบเรื่องของคุณอยู่ก็ได้เนาะ คืออยากรู้ในเรื่องของคุณว่าคุณทำอะไรอยู่ก็เข้ามาดู เข้ามาส่องโซเชียลของคุณก็ได้เนาะ ในช่วงนี้เหมือนแบบคุณกำลังจะมีสมาธิอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนาะ อาจจะเป็นเรื่องที่คุณให้การศึกษาในเรื่องของธุรกิจการทำงานก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะ ปาฏิหาริย์ในเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในช่วงต้นปีนี้นะคะ ปาฏิหาริย์ในเรื่องใดนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ว้าว The Empress The Empress เป็นลักษณะของ ราชินีเนาะ ความสวยรวยเก่ง มีเสน่ห์ มีความอบอุ่นอยู่ในตัว เป็นลักษณะของคนที่เป็นแม่ คือมีเมตตา มีความที่เป็นกุลสตรี มีความที่เป็น ภรรยาได้ดีเนาะ เป็นลักษณะของคนที่พร้อมที่จะตั้งครรภ์นะ ถ้าหากช่วงนี้ใครอยากมีลูกอยากมีบุตร ขอให้คุณพักผ่อนเยอะๆนะคะ เนี่ย คุณก็มีเกณฑ์ที่กำลังจะตั้งครรภ์ด้วยนะคะ การเงินดี การงานดีมาก คนที่ทำงานบริษัท ทำงานประจำนะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ งานของคุณจะได้ขยับขยายสูงขึ้นนะคะ เงินจะมีกินมีใช้ไม่ขัดสนเนาะ เพราะเขาเป็นราชินีนะคะ ว้าว ปาฏิหาริย์เรื่องใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะมีพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่างานเงินความรักความสุขนะ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ ดูอีก ว้าว 8 ไม้ 8 ไม้มันเป็นอะไรที่พุ่งเข้ามา งานกำลังจะพุ่งเข้ามา คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวที่เราบอกเนาะ งานของคุณกำลังจะขยับขยายเพิ่มเติบโตเพิ่มสาขา ใครที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจแฟรนไชส์ก็เหมือนแบบธุรกิจของคุณจะขยายสาขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ เงินกำลังจะเข้ามาจากทุกทิศทุกทาง เนี่ยคุณเป็นราชินีเนาะ งานของคุณ ใครที่รองานอยู่ ใครที่ตกงานอยู่ งานกำลังจะพุ่งเข้ามา อาจจะเป็นงานที่คุณสมัครไว้ทางออนไลน์ งานต่างชาติต่างประเทศ งานที่เกี่ยวกับ สื่อสังคมออนไลน์เนี่ย คุณจะโด่งดัง คุณจะ มีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นนะคะ เงินกำลังจะไหลมาเทมาจากทุกทิศทุกทางเนาะ งานดีเงินดีนะ ใครที่รอความรักอยู่ ความรักดีๆก็กำลังจะเข้ามานะคะ ว้าว คนนี้หรือเปล่า King of Swords ความรักที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ King of Wands เราอ่านผิดอีกแล้วขอโทษ King of Wands เขาเป็นลักษณะของคนที่เกิดธาตุไฟเหมือนกัน King กับ Queen มาคู่กัน เมษสิงห์ธนูเนาะ เขาเป็นคนที่ มีลักษณะสูงสง่าเท่ smart อาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศก็ได้ เป็นคนที่ friendly คุยเก่ง ร่าเริง เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่าย เป็นคนเด่น คนดัง คนที่มีคนรู้จักกันเยอะแยะมากมายเนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ติดต่อประสานงานกับคนต่างชาติต่างประเทศ หรือใครที่รอความรักอยู่เนี่ย ความรักที่กำลังจะพุ่งเข้ามาก็มีลักษณะ เป็นลักษณะของ King of Wands ที่เราบอกไปเบื้องต้นเนาะ ลักษณะของคนที่เกิดเมษสิงห์ธนู หรือผู้ชายที่สูงสง่าเท่ smart ผิวคล้ำๆหน่อยเนาะ เนี่ย ปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักสิ่งดีๆกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาปัญหาทุกอย่าง คุณจะคลี่คลาย มันจะสามารถขจัดปัดเป่าไปได้ด้วยสติปัญญาของคุณเอง คุณจะคิดได้คิดออกเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุ้มครองคุณอยู่ให้ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ หรือใครที่มีเวลาใครที่มาทางสายสมาธิลองนั่งสมาธิดูก็ได้นะคะ แล้วคุณจะคิดออกว่าปัญหาทุกอย่างมันจะดำเนินไปแก้ไขได้ยังไงเนาะชีวิตของคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่แล้ว สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาขอให้รับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เลิกวิตก เลิกกังวล เลิกน้อยใจ เลิกคิดกับสิ่งที่ มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ ให้มองมาที่อะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ การเงินดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เรื่องดีๆกำลังจะพุ่งเข้ามางานเงินความรัก โดยเฉพาะในเรื่องงานนะ งานคุณดีมาก คุณกำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณจะได้มีกินมีใช้ไม่ขัดสน เงินทองเหลือกินเหลือเก็บนะคะ เราอวยพรให้ทุกคน รับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ โชคดีปีใหม่ Happy New Year นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ